ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4ตัวนี้เขาบอกว่า 9W นะคะ 9W เนี่ยเท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดตัวเลขอะไรคะ 9 หรือ 12กำจัดตัวไหนเนี่ย กำจัดตัวไหนลูกตัวที่มันอยู่กับตัวแปรค่ะตัวไหน
9ครับ
9 เนาะซึ่งเราก็ต้องดูว่า
ครับ
9 เนี่ยมันทำอะไรอยู่กับ W ติด
คูณครับ
คูณเพราะฉะนั้นวิธีที่จะกำจัดมันก็คือทำตัวข้ามนั่นก็คือเอา 9 มาอะไรคะ
หาร
9 มาหารแต่ต้องหารทั้งสองข้างสมการนะคะ จะได้ 9 นะคะ W เท่ากับ 12 แต่ว่าต้องนำ 9 มาหารทั้งสองข้างนะคะ ก็หารอย่างนี้ได้เลยค่ะหารอย่างนี้ได้เลยนะคะและเสร็จแล้วพอเราเอามาหารแล้วมันก็จะหายไปเหลือแค่ W เท่านั้นนะคะ หายไปเหลือแค่ W เท่านั้น ฝั่งขวามือเรา 12 หาร 9 ได้เท่าไหร่คะเนี่ย ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้นะ เอาอะไรมาตัดคะ 12 กับ 9 เนี่ย เอาอะไรมาตัดดี
3ครับ
เอา 3 มาตัดนะคะ 3 ตัด 12 จะได้
สี่
3 ตัด 12 ได้
4
4 3 ตัดกับ 9 ได้
3
3 แต่ทีนี้มันเป็นเศษเกินนะคะพอเป็นเศษเกินเราอาจจะตอบเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ 4 หาร 3 ได้เท่าไหร่คะเหลือเศษเท่าไหร่
1 เศษ 1 ส่วน 3
หนึ่งเศษหนึ่งส่วน
ถูกต้องนะคะ ก็จะได้1 เศษ 1 ส่วน 3นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองเอา4 ส่วน 3เนี่ยนะคะ ไปแทนดูก็ได้นะคะ หรือจะเอา12 ส่วน 9เนี่ยนะคะ ไปแทนก็ได้นะ เพราะว่า12 ส่วน 9 ไปแทนตรงนี้นะคะ มันก็จะตัดกันได้เลยนะ12 ส่วน 9นะคะ เอาไปแทนดูนะคะ12 ส่วน 9 9ก็จะตัดกันเองก็เหลือ12 12 เท่ากับ 12 ก็เป็นจริงนะคะ เป็นจริง โอเค แต่เวลาตอบอย่างนี้เราก็ต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็เลยต้องตอบจนถึงจำนวนคละนะคะ ไปข้อที่ 2ค่ะ ข้อที่ 2 บอกว่า 40 เท่ากับ 4x เราต้องกำจัดตัวไหนคะ
สี่ค่ะ
4 นะคะ 4 มันคูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา 4 มาทำอะไรคะ
หารค่ะ
เอา 4 มาหาร แต่ต้องหารทั้งสองข้างสมการนะคะ จะได้ 40 เท่ากับ 4x อันนี้เขียนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำ4มาหารทั้งสองข้างของสมการเห็นไหมสังเกตไหมพอเรา หารแล้วเราก็จะตัดได้เองนะคะ พอตัดได้แล้วก็จะเหลือตัวแปร x ตัวเดียวนะคะ เพราะนั้นฝั่งซ้ายมือของเรา 40 หาร 4 ได้เท่าไหร่ลูก
10
ได้ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้น x ของเราคือเลข 10 ค่ะ จริงไม่จริงลองแทนดูนะx ของเราคือ 10 คูณกับ 4 4 คูณ 10 ก็เป็น 40 นะคะ เป็นจริงนะคะคำตอบนี้ก็ถูกต้องนะคะ ไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ลบ2คูณกับ y เท่ากับ 100 เราจะต้องกำจัดตัวไหนคะ
-2
กำจัดลบ2โดยนำลบ2มาทำอะไรเอ่ย อันนี้มันคูณเราก็ต้องทำอะไรคะ
หารค่ะ
เราก็ต้องหารค่ะนี่หารแต่ต้องหารทั้งสองข้างสมการนะจะได้ลบ 2y นะคะ เท่ากับ 100 นะคะ แล้วก็สองข้างเนี่ยนะหารด้วยลบ2ค่ะ หารด้วยลบ2ค่ะ เพราะฉะนั้นลบ2กับลบ2ตัดกันได้เลยค่ะ ตัวเดียวกันเป๊ะตัดกันแล้วก็เหลือ1เหลือ1เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีผลแล้วนะคะ ก็จะเหลือ y แค่ตัวเดียวค่ะ ขวามือ100ลบ100หารลบ2ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ คนมีคู่หารคนโสด ก็ยังโสดอยู่นะ ได้เท่าไหร่ลูก100หาร2 100หารลบ2
-50ครับ
ได้50นะคะมาก โอเคอ่ะต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4บอกว่าลบ 2.5 เท่ากับ 0.5 z นะคะกำจัดตัวไหนดีเอ่ย
0.5
ต้องนำ 0.5 มาทำอะไรคะถ้าจะกำจัดมัน
หารค่ะ
ต้องนำมาหารนะคะทั้งสองข้างของสมการ จะได้ลบ 2.5 เท่ากับ 0.5 z นะคะ นำ 0.5 มาหารนะคะ ทั้งสองข้างของสมการเลยนะคะ เพราะนั้นฝั่งขวามือเราก็ตัดได้ใช่ไหมคะตัดได้ก็เหลือแค่ z เพียงตัวเดียวนะคะ เหลือ z เพียงตัวเดียวก็ z แล้วก็ฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ 2.5 หาร 1 หาร 0.5 นะคะ เราก็เลื่อนจุดทศนิยมก็ได้ ถ้าใครมองไม่ออกนะเราก็เลื่อนจุดทศนิยมไปนะคะ ไปด้านขวามือเรา1ตำแหน่งนะคะ ก็จะกลายเป็น 25 หาร 5 ลบ 25 หาร 5 มีค่าเท่าไหร่คะ 25หาร5ได้เท่าไหร่เนาะ
-0.5 ครับ
25หาร5นะลูกเพราะว่าคุณเลื่อนจุดแล้ว
-5 ครับ
เลื่อนจุดแล้วจะได้ลบ25หาร5เพราะนั้นก็เลยตอบลบ5นะคะ ข้อที่5นะคะข้อที่5บอกว่าลบ 6a เท่ากับลบ6นะคะลบ 6a เท่ากับลบ6กำจัดลบ6ตัวไหนคะซ้ายหรือขวา
ซ้ายค่ะ
ต้องกำจัดตัวที่อยู่กับตัวแปรเนาะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมคือมันคูณอยู่เราก็แค่นำไอ้ตัวนั้นแหละนะคะมาหารนะคะทั้งสองข้างของสมการตัวนั้นของเราคือลบ6เนาะ นำลบ6มาหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้ เขียนลบ 6a เท่ากับลบ6ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เราทำอะไรกับมันก็คือเราเอาลบ6เนี่ยนะคะมาหารทั้งสองข้างของสมการ เพราะฉะนั้นครูก็ตัดฝั่งนี้ได้นะคะตัดได้ก็เหลือแค่ a ตัวเดียว เหลือแค่ a ตัวเดียวแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยลบ6หารลบ6ได้เท่าไหร่คะ6หาร6ได้อะไรอ่ะ
หนึ่ง
ได้1เนาะแล้วก็ลบหารลบก็กลายเป็นบวกถูกไหมคะลบคือคนโสดลบก็คือคนโสดมาเจอกันกลายเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้น a เนี่ยคือเลข1นั่นเองนะคะก็ลองไปแทนดูเนาะลบ6คูณ a a ของเราคือเลข1นะคะลบ6คูณ1ก็ได้ลบ6นะคะถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ต่อไปข้อที่6ค่ะบอกว่าลบ14เท่ากับลบ 2x กำจัดตัวไหนคะ
-2ค่ะ
กำจัดลบ2โดยการนำลบ2มาทำอะไรเนาะ
ค่ะ
ไป หารค่ะ
มาหารนะคะเพราะว่ามันคูณอยู่เราก็แค่นำมาทำตรงข้ามก็คือนำมาหารนั่นเอง จะได้นะคะลบ14เขียนไว้ก่อนลบ14เท่ากับลบ 2x อันนี้เขียนไว้ก่อนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เรานำลบ2มาหารทั้งสองข้างนะคะเรานำลบ2มาหารทั้งสองข้างอันนี้ก็ตัดนะคะก็จะเหลือ x ตัวเดียว เพราะฉะนั้น x ของเรานะคะเท่ากับฝั่งซ้ายมือเนี่ยลบหารลบกลายเป็นบวกละ14หาร2ได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
7ค่ะเพราะฉะนั้น x ของเราคือ7จริงไหมก็ลองไปแทนดูนะลบ2คูณ x x คือ7นะคะลบ2คูณ7ได้ลบ14นะคะเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบ x เท่ากับ7นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ 99 บวก k เท่ากับ 150 เราจะต้องกำจัดตัวไหนคะ อันนี้จะเป็นแบบคละแล้วนะคะเป็นแบบคละแล้ว เราต้องกำจัดตัวไหนลูก
99
99 เรานำ 99 มาทำอะไรคะ
99 เอามาลบกับ99
ถูกต้องค่ะ เอามาลบนะคะ ทั้งสองข้างของสมการนะคะมาลบ ทั้งสองข้างของสมการ เพราะเราอยากให้ 99 มันหายไป ก็ต้องทำวิธีตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ อาจจะได้ก็จะได้ 99 บวก k อันนี้เขียนไว้ก่อนนะคะ ตัวโจทย์เราเขียนไว้ก่อน นำ 99 มาลบนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ลบทั้งสองข้างเลย เพราะฉะนั้น 99 ตัวนี้ลบกับ 99 ตัวนี้เหลือ 0 นะคะ ก็ฝั่งซ้ายมือก็เลยเหลือแค่ k ตัวเดียว ฝั่งขวามือค่ะ 150 ลบออก 99 เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือเท่าไหร่เนาะ
51
เหลือ 51 นะคะ เพราะฉะนั้น k ก็คือ 51 นะคะ ก็ลองเอา k ไปแทนตรงนี้ดูก็ได้นะ 99 บวก 51 ได้ 150 จริงนะคะ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ กำจัดตัวไหนดี ระหว่าง 123 กับลบ 456
-123
เรานำ 123 มาทำอะไรคะ มันลบอยู่เราก็นำมา
บวก
แค่นั้นเลยนะคะทำตรงกันข้ามค่ะ เขียนโจทย์เดิมไว้ก่อนนะคะเขียนโจทย์เดิมไว้ก่อน ถ้ามันลบอยู่เราก็แค่นำมาทำตรงข้ามก็คือบวกเข้าไป แต่อย่าลืมว่าต้องทำทั้งสองข้างของสมการนะคะ เพราะฉะนั้นลบ 123 บวก 123 เนี่ยนะคะ ก็ได้แต้มเท่ากันเสมอกัน ก็เลยเหลือแค่ m ตัวเดียวนะคะ อันนั้นกลายเป็น0แล้วนะ อันนี้กลายเป็น0แล้ว ฝั่งขวามือค่ะ ลบ 456 บวก 123 ทีมเดียวกันไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ ทีมไหนชนะคะ ทีมบวกหรือทีมลบ
ทีมลบ
ทีมลบ
ทีมลบ ทีมลบชนะทีมบวกไปกี่แต้มคะ
333 ครับ
-3
333 แต้ม เพราะฉะนั้น m ของเราคือลบ 333 นะคะ ก็ลองไปบวกดูนะ อันนี้กับอันนี้กับอันนี้ทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอรวมแต้มกันแล้วก็ได้ 456 นะคะ ได้จริงๆด้วยนะ โอเค วันนี้น่าจะถึงตรงนี้แหละนะคะ เอาอีกไหมอ่ะได้พอละเท่านี้แหละ